และตอนนี้เราอยู่กับเครื่องชงกาแฟอัตโนมัติ ULKA M7A นะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับเขาสามารถชงได้ทั้งหมด 11 เมนูด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอสเปรสโซ่ double เอสเปรสโซ่ ristretto coffee double coffee คาปูชิโน่ลาเต้ ลาเต้มัคคิอาโต้ flat white หรือเมนูผงนะครับ แล้วก็เมนูสุดท้ายคือ hot milk นะครับ ซึ่งเครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถ steam นมแบบ auto ได้ด้วยนะครับผม เครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถใส่เมล็ดกาแฟได้สูงสุด 250 กรัมนะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูเลยนะครับว่ากาแฟที่ออกมานี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับ เครื่องรุ่นนี้นะครับกดช็อตเอสเปรสโซ่นะครับเขาจะใช้เวลาประมาณ 35-40 วินาทีนะครับถัดมาด้านหน้านะครับเขาจะมีจุดอุ่นแก้วให้ด้วยนะครับลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเอาแก้วเนี่ยไปอุ่นได้เลยนะครับผมมองว่าเครื่องรุ่นนี้นะครับเหมาะสำหรับการใช้งานภายในบ้านนะครับหรือจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ตัวหนึ่งก็ได้นะครับที่จะวางไว้ที่ห้องนั่งเล่น ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนเวลามาเที่ยวที่บ้านนะครับก็สามารถที่จะเอาเครื่องรุ่นนี้นะครับชงให้กับเพื่อนๆนะครับที่มาเที่ยวที่บ้านได้เลยนะครับผมด้านหลังเขาจะบรรจุน้ำนะครับได้สูงสุดถึง 1.8 ลิตรนะครับเห็นไหมเซ็นเซอร์มีด้วยนะพอเราเอาน้ำออกมาปุ๊บเนี่ยขึ้นแจ้งเตือนด้านหน้าเลยนะครับว่าตอนนี้ถังน้ำไม่ได้ใส่อยู่เรามาดูว่าวิธีทำความสะอาดของเครื่องรุ่นนี้ทำงานยังไงนะครับเรานะครับสามารถที่จะเปิดประตูด้านข้างนะครับอันนี้จะเป็นกล่องใส่กากกาแฟ ซึ่งจะจุอยู่ที่ประมาณ 10-15 ก้อนนะครับนี่จะเป็นตัวบล็อกชง ซึ่งเราสามารถเอาบล็อกชงตัวนี้ครับมาทำความสะอาดได้ใส่น้ำยาล้างจานนิดนึงนะครับแล้วก็เช็ดๆถูๆตามซอกนะครับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วด้านในเนี่ยครับเราสามารถที่จะเอาพวกแปรงนะครับมาทำความสะอาดได้ หรือว่าหาผ้าชุบน้ำนะครับทำความสะอาดด้านในนะครับสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยครับมันสะอาดแล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิม ให้ดังแก๊ก ซึ่งเครื่องของเรานะครับก็จะมีการ modify นะครับแล้วก็การ test นะครับซึ่งเรา modify อะไรบ้าง ด้านในของตัวเครื่องนะครับเราจะมีแผงวงจรนะครับและก็ตัวแปลงไฟที่เราจะเคลือบสารกันความชื้นนะครับทำให้เครื่องเราเนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวนานยิ่งขึ้นนะครับคงทนขึ้นนะครับผมสิ่งที่เราไม่เหมือนใครเลยก็คือเราเป็นปลั๊กมอกนะครับซึ่ง made in Thailand เลยเนี่ยเห็นไหม แล้วก็เป็นหัวกลมด้วย ซึ่งหัวกลมมันดียังไง หัวกลมนะครับ มันสามารถที่จะใส่ไปตรงไหนก็ได้นะครับ ไม่ว่าช่องตรงนั้นมันจะแคบแค่ไหน มันก็ใส่ตรงๆได้เลยนะครับผม ตัวเครื่องนะครับรับประกันเมนบอร์ด 3 ปีนะครับ แล้วก็ประกันความผิดพลาดจากโรงงาน 1 ปีนะครับ แล้วก็ทางเรานะครับมีศูนย์ซ่อมนะครับที่จะคอยแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะครับ ในนั้นเนี่ยก็จะมีทีมงานคอยช่วยแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ท่านได้ครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเครื่องชงกาแฟรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถทักมาได้ตามช่องทางที่ดูอยู่ตอนนี้เลยครับผม เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิตครับ สามารถที่จะทัก LINE @SRULKA ได้เลยนะครับ